ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เราสิมาเบิ่งการดูแลรักษา การฉีดยาพ่นยานะครับ ให้ปุ๋ยทางใบ ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ อันนี้คือทุเรียนของเรา ทุเรียนเราก็มีหลายนะครับ หลายสายพันธุ์ นี่คือเครื่องพ่นยา การผสม นี่คือตัวยา นี่คือการฉีด ต้องใส่ผ้าปิดจมูกหรือว่าป้องกันอย่างดีนะครับ ต้องสองคนนะครับช่วยลากสายยางครับเดี๋ยวมันจะของกันเสีย ทุเรียนเสียหาย มือพ่นเฮากับพ่นตาย เบิ่ง ป้ายสีน้ำเงินเลยครับพันธุ์ทุเรียนนะหลายแฮง ทางสูง เดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง อ่า คร่าวๆครับว่าทุเรียนมีจักสายพันธุ์ นี่คือ ชื่อทุเรียนนะครับแต่ละกระปุกนี่คือต่อหนึ่งสายพันธุ์ เบิ่งเอา ว่ามันหลายส่ำใดสายพันธุ์ทุเรียน เพชรพวงสีนาคก้านยาว นี่นะครับ นี่แหละคือสายพันธุ์ทุเรียน หลาย ก็เดี๋ยวยังจะพาไปเบิ่ง เพาะเม็ดครับ เดี๋ยววิดีโอหน้าเพาะเม็ดแล้วก็ ทุกขั้นตอนครับการดูแลรักษา จะบ่ยากแน่ เพราะจั่งใดก็ติดตามนะครับ ปลูกทุเรียน ไม่ง่ายอย่างที่คิด ครับ สวัสดีครับ กลับมานี่พบกับผมอีกนะครับ ในช่องเกษตรที่ Channel พร้อมลุยนะครับ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งการเพาะเม็ด ว่าเขาเฮ็ดกันจั่งใดนะครับ ว่าการเพาะเม็ดเป็นจั่งใดเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ นี่คือโรงเพาะของเฮาเลยครับโรงเพาะ นี่เป็นการเพาะเม็ด ตัวนี้คือเม็ด ทุเรียนป่าครับเพิ่นว่าสั่งมาจากจังหวัดตรัง ก็สิวางเรียงในถุงคือเห็นนี่นะครับ แล้วก็ใส่ขุยบักพร้าวปิดหน้า พอได้ตามครบอายุเวลาก็สิเกิดออกมาเป็นจั่งซี้แหละครับ พอจากนั้นก็ ทำความสะอาด ตัดยอดทิ้ง แล้วก็มาเสียบยอด นี่ครับคือที่เสียบยอดแล้ว ก่อนจะถึงขั้นตอนเสียบยอดก็ต้องมีการคล้องฟางนะครับ คล้องฟางให้เป็นจั่งซี้ คล้องฟาง แล้วก็ตามมาด้วยเสียบยอด นี่นะครับคันเสียบยอดแล้วจะเป็นจั่งซี้ แต่ละสายพันธุ์ อันนี้ที่เห็นคือมันตายมันบ่ติดครับต้องเสียบใหม่ ก็เดี๋ยวพอถึงขั้นตอนไปเพาะลงหลุมเดี๋ยวสิ ถ่ายทำให้เบิ่งใหม่นะครับ ซั้นมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนล่ะครับ